คือตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องตัว R1 มันจะมี S1 R1 รถคันนี้ restore โดยพี่กิตสกายแกลเลอรี่ที่ผมถามข้อมูลมาเบื้องต้นกับพี่กิตก็คือว่าเครื่องตัวนี้ในประเทศไทยน่าจะมีอยู่ประมาณ 3 ตัว 4 ตัว ตอนนี้ราคามันสูงมาก เพราะว่าเครื่องตัวนี้ไม่ใช่ว่าคุณมีเงินหรือว่าคุณจะหาได้ง่ายๆ คือคุณต้องเป็นคนญี่ปุ่น หรือว่ามีเครื่อง RB เนี่ยแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่สามารถคุยกับ Nismo ได้เนี่ย ยกเครื่องเข้าไปให้เขา เขาถึงจะทำออกมาให้เรา จริงๆ เครื่อง R1 เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องที่ แรงอะไรมาก แต่มันเป็นความแบบเสพ Nismo เสพผลงาน Skyline อะไรอย่างเงี้ยครับว่าเป็นเครื่องที่แบบประกอบมาจาก Nismo เป็นมือ Nismo เป็นช่าง Nismo ประกอบ ทุกอย่างเป็นของเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าให้มองว่าเป็นของซิ่งเนี่ยเครื่อง R1 เนี่ย ไม่ได้ซิ่งมาก แต่เป็นเครื่องที่เหนียวทนแล้วก็แรงกว่าเครื่องเดิมประมาณนั้น แต่คุณค่าของมันคือการที่จะได้มันมา มันไม่ใช่ว่าใครก็เอาได้ครับ มันยากตรงนั้น ครับสวัสดีครับ ชื่อเอิร์ธนะครับผม แต่ก่อนผมก็เล่น Honda อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ก็เล่น Honda รถ 90 ก็เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆนะไม่ได้งบเยอะก็เล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย ไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆอ่ะผมชอบ 34อ่ะนานมากแล้ว ก่อนชอบ 34อ่ะชอบซูเปอร์ตอนนั้นอ่ะเด็กๆเราชอบเป็นทรง เราไม่ได้ศึกษาเรื่องข้อมูลเขา แต่ว่าพอเราโตมาเริ่มหาความรู้เริ่มเข้าใจเรื่องรถมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชอบเขาเพราะว่าชอบเทคโนโลยีเขา คือต้องบอกก่อนว่าคันนี้ตอนที่เอามาครับ คือเขาเป็นแบบนี้จะเป็น complete เลย เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยไปดูมาคันนึง แต่ว่าคือโจทย์ผมมาจริงๆอ่ะผมอยากได้รถ 90 ที่มันขับใช้งานได้จริง ๆ ก็คือไม่ต้องทำเยอะ ทำเยอะหมายความว่าทำเครื่องเยอะหรือทำให้มันแรงมาก คันนี้มันไม่ได้แรงมากมันประมาณ 450 ตัว แต่ว่ามันเป็นรถ restore 100%ก็เหมือนเป็นป้ายแดงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ขับใช้งานทุกวันได้สบายอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกจะไปเอาอีกคันนึงครับ แต่ว่าคันนั้นมันเดิมจัดเลยครับ เอามาก็คงต้องหมดอีกเยอะ แต่คันนี้ก็ราคาสูงครับ แต่ว่าก็คือเขาเป็น complete car เลย คือเหมือนกับว่าความใจร้อนซื้อเราก็ได้ใช้เลย ได้เก็บเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นที่ตัดสินใจเอามาก็ราคาสูงอยู่ครับ ก็เหมือนเป็นความโชคดีที่ว่าพอเอามาได้สักพักหนึ่งกระแส 34 ก็มาหนักเลย ก็ราคาไปหนักเลยครับตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นโชค เพราะปกติเล่นรถก็คือขาดทุนตลอด <laughs> คือคันนี้จะเป็นแนวอนุรักษ์ เราจะไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าแปลกเกินไปหรือว่าแรงเกินไป เพราะว่ารถแรงผมก็เล่นมาเยอะ แต่รถที่สนุกจริง ๆ คือรถที่เหมือนเป็นคนสมส่วน ไม่อ้วนไปไม่ผอมไป คนนี้ก็เป็นเหมือนคนแบบหุ่นดีๆฟิตเนสที่แบบว่าแรงม้าเขาไม่ได้เยอะมาก ช่วงล่างเขาเอาอยู่ เขาขับสนุกใช้งานได้ไม่ต้องกลัวว่าจอดอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งมาสตาร์ทแล้วพังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จอดเป็นเดือน เน้นจอดเป็นเดือนจอดในห้องเก็บห้องแอร์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกที่คุยกันอ่ะยังไม่รู้จักเจ้าของรู้จักพี่กิตก่อน แต่โลกมันกลมคือผมทำค้าขายรถด้วย ผมไปซื้อรถบ้านเขาก็เลยได้เจอว่าเป็นใคร ก็เลยคุยกันก็เหมือนแบบเปลี่ยนถ่ายสมบัติกันนะครับก็พี่ไม่ต้องห่วงนะอยู่กับผมผมดูแลให้อะไรเงี้ยของซิ่งในห้องเครื่องตอนนี้ที่ผมทำเพิ่มไปก็เป็นหัวฉีดแล้วก็ใส่ blow-off เพราะว่าตอนแรกมันเงียบไปหน่อยก็มีเสียงบ้างนิดหน่อยอะไรก็จะได้สนุกสนุกอรรถรสในการขับทั้งหมดทั้งคันนะครับเป็นของ Nismo หมดเลยตัว ID เป็น ID คาร์บอนกองนี้ก็สั่งไปแล้วแต่ยังไม่มามันผลิตช้ามากกอง Nismo ค้ำแล้วก็คอ ID อะไรเงี้ยครับหม้อน้ำอินเตอร์แผ่นบังลมตรงนี้อะไรเงี้ยครับคือคันนี้เป็นชื่อมันเต็มๆก็คือ Nismo Clubman Race ครับคือ part มันเป็น pure carbon นะพี่จริงๆต้องใช้คำว่ามันเป็นที่นิยมแต่มันหายากแล้วมันก็แพงมากที่พี่กิตสกายบอกคือชุดหน้านี้แค่ด้านหน้านี้มีกันชนหน้ามีลิ้นหน้าที่มันเป็นแผ่นคาร์บอนยาวไปข้างล่างเนี่ย
ครับ
ต้องมี 500,000 นะพี่
ครับ
คือไม่แพงมากแล้วก็แก้มอันนี้ก็เป็น pure carbon แล้วก็ทำสีคือแก้มบางคันก็เป็นไฟเบอร์
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าถ้าคนมีกำลังหรือว่าเขาอยากได้แก้มแท้เขาก็หาหมดแหละแต่ว่ามันก็หายากแล้วมันแพงครับหาได้สั่งได้แต่ว่าอาจจะมาราคาเท่าไหร่ไม่รู้เพราะเราต้องบิดสู้กับเขาสภาพเป็นยังไงก็ต้องมานั่งดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่านี่มันเป็นเสน่ห์ของมันที่ว่าไม่ใช่ว่าใครก็หาได้ตัวล้อก็เป็น Nismo เบรก LS Mono ครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ยาง R1R ครับผม
ครับผม
ภายในเบาะดำ V Spec 2 สภาพผมว่าก็เนียนมากจอกลางหัวเกียร์เรือนไมล์ก็เป็นตามแคตตาล็อกผมพูดตรงว่าเจ้าของคนที่1คนที่2ก็ทำมาเยอะมาเจอคนที่3ที่บังเอิญรู้จักกันอย่างเนี้ยคนนี้ก็ถมหนักมากช่วงล่างคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเขาก็ใส่อากิย่าไปเต็มลำก็รู้สึกโดนไป 300,000 กว่าเขาบอกผมเพราะก่อนหน้าที่เขาจะขายเขาก็เพิ่งบอกว่าเขาสั่งของไปทำมาอะไรเงี้ยครับขับดีมาก
โชคดีมากเลยนะเพราะ
โชคดีมากครับ
ว่าถ้า
ผมว่าถ้าทำเองนะแบบเริ่มจากศูนย์สำหรับคนที่อยากได้แบบนี้ผมว่าปีหนึ่งก็ไม่เสร็จผมว่าไม่เสร็จแน่นอน
แล้วงบด้วย
งบโอ้โหงบพูดไม่ออกเลยพี่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีเลยที่ได้เขามาในจังหวะที่โอเคผมพูดสั้นๆเลยถ้าช้าไปครึ่งปีนะ คือซื้อไม่ไหวแล้วให้ซื้อตอนนี้ก็ทำใจลำบากเพราะตอนนี้อย่าง Skyline อย่างเงี้ย GTT ก็ยังราคาขึ้นเลยเพราะว่าบ้านเราเอารถนำเข้า32ไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้อเมริกาเล่นหนักมาก R34 Supra อย่างเงี้ยของมันก็ยิ่งหายากอะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมแนะนำนะทุกสิ่งทุกอย่างผมทำผมเริ่มจากความชอบก่อนถ้าคุณไม่ชอบ
ครับ
คุณตามกระแสว่าช่วงนี้รถมันเดินดีค่าตัวมันสูงน่าจะกำไรดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้รักมันอ่ะคุณเอามันถือไว้นานๆอ่ะคุณจะมองว่าเงินคุณจมแต่ถ้าเกิดว่าคุณรักมันแล้วคุณค่อยๆเติมมันคุณค่อยๆทำมันคุณขับไปใช้ไปอาจจะไม่ต้องแบบกิฟเนียนแบบนี้ก็ได้แต่ได้ใช้ได้ขับได้หาของมาเพิ่มคุณดูแลมันดีจริงๆผมว่ามันคุณรักมันมันก็รักคุณกลับอ่ะอย่างที่บอกว่า3-4ถ้าเกิดไม่ดูแล สภาพไม่กิฟแบบนี้ราคาก็ไม่สูง แต่ถ้าเกิดว่ากิฟแบบนี้คุณตั้งใจคุณรักมันเหมือนเจ้าของคนที่1ที่2ที่3ที่ทำมาก่อนจะมาถึงผมอย่างเงี้ยมันก็เห็นแล้วว่ามูลค่ามันเพิ่มแบบชัดเจนมาก โอ้ยงานถนัดเลยได้เดี๋ยวจัดให้
งานถนัดด้วย เคลียร์กันเองนะ
บอกแล้วระดับสั่งการ
ระดับสั่งการได้
ได้ครับแน่นอน